ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับก็วันนี้นะฮะ มากับรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับผมมาถึงวัดลำดับที่ห้าสิบสามแล้วนะครับซึ่งก็มาได้ พอสมควรแล้วนะครับทั้งหมดเป้าหมายที่ผมวางไว้ก็ หนึ่งพัน วัดนะฮะจึงได้ตั้งชื่อว่าไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับวันนี้นะครับไหว้พระ ลำดับวัดที่ห้าสิบสามเป็นวัดที่ใกล้ๆบ้านผมนี่เองนะครับ ใกล้ๆบ้านแม่ข้าวต้มหมู่ที่หนึ่งนี่นะครับนั่นก็คือ วัด เดิมก็เป็นวัดดอยเทวานะฮะแต่ปัจจุบันนะครับก็ได้ เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับชื่อเดิมแล้วครับแต่ว่า ลดจำนวนลงนะครับก็คือ ปัจจุบันเป็นวัด วัดเทวานิมิตนะฮะซึ่งก็เป็น วัดอีกวัดหนึ่งนะฮะเป็นวัดแบบพื้นบ้านแบบชุมชนแบบในชนบททั่วๆไปนั่นแหละครับ ก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวัด ที่เคยค้นพบ กู่เก่าตรงนี้นะฮะและชาวบ้านก็ได้ร่วมกันบูรณะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาตรงนี้ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน ที่บ้านดอยเทวานิมิตแห่งนี้นะครับก็จะได้แล้วนะครับวันนี้ผมพาท่านไปแนะนำ พุทธสถานแห่งนี้นะครับแล้วก็ไปชม บรรยากาศของงานบุญ ที่แห่เทียนเข้าพรรษานะครับเมื่อ ที่ผ่านมานะครับในปีที่ผ่านมานะครับก็ ลองไปดูความงดงามและความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องศรัทธา ชาวบ้านดอยเทวานิมิตกันดีกว่าครับว่าเพิ่นได้ร่วมกันสร้างวัดวัดวาแห่งนี้ขึ้นมาจะได้พอครับเชิญตัวให้ผมฟังแล้วครับครับไหว้พระหนึ่งพันวัดนะครับตอนนี้ผมก็มาท่านมาถึงวัดลำดับที่ ห้าสิบสามครับ คือวัดเทวานิมิตตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย สำหรับประวัติของวัดก็สร้างเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก่อนนั้นสถานที่แห่งนี้นะครับเคยมีกู่เก่าหรือวัดสถูปเจดีย์เก่า ก่อโดยอิฐโบราณนะครับกว้างหกนิ้วยาวสิบนิ้ว หนาสองนิ้วนะครับ ฐานสถูปเจดีย์ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับกว้างประมาณห้าเมตรนะครับภายในสถูปบรรจุ พระใบโพธิ์นะครับ สถานที่แห่งนี้เคยมีต้นมะม่วงยอดด้วนนะครับ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำนะครับชาวบ้านก็จะมักจะเห็นแสงเทียนแก้ว มณีสว่างนะครับขึ้นจากต้นมะม่วงนะครับชาวบ้านจึงฮ้องว่าต้นมะม่วงคำนะครับ แล้วก็มีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมคล้ายกับธูปชาวบ้านมักจะเรียกกันว่าต้นกลิ่นเตียนหอมนะครับเป็นต้นไม้ที่พบได้ยากนะครับต่อมาชาวบ้านเห็นว่าสถานที่แห่งนี้ควรจะสร้าง ศาสนสถานขึ้นเพื่อ จะได้ให้ไว้เป็นตีสักการะบูชาของชาวพุทธที่นี่นะครับดังนั้นทางคณะศรัทธาในหมู่บ้านส่วนหนึ่งจึงขอแยก วัดออกมาจากวัดศรีสมสุขนะครับมาตั้งวัดใหม่คือวัดเทวานิมิตแห่งนี้นะครับ โดยได้แยกวัดใหม่นะครับจากวัด ศรีสมสุขนะครับมาวัด มาวัดดอยเทวาแห่งนี้นะครับ แยกมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โดยมีศรัทธาผู้ใจบุญบริจาคที่ดิน เพื่อก่อสร้างวัดแล้วก็ฮือจื่อวัดว่าวัดดอยเทวานิมิตนะครับแต่เดิมนะครับ กรมศาสนาได้จัด ฮือทำประวัติใหม่และก็ได้เปลี่ยนชื่อวัด เป็นวัดใหม่นะครับออกมาเป็นชื่อวัดเทวานิมิตนะครับหมายถึงเครื่องหมายของเทวดา ปัจจุบันวัดเทวานิมิตได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และก็ได้ทำพิธีผูกพัทธสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับจะขอนำบรรยากาศของงานบุญประเพณีนะครับถวายเทียนเข้าพรรษา เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ เพื่อท่านได้ชมถึงวัฒนธรรมความดีงามวัฒนธรรมประเพณี ของพระพุทธศาสนาที่สืบทอดกันมานะครับของเมืองเหนือล้านนาของเรานะครับ ที่เรียกกันว่าถวายเทียนเข้าพรรษานั่นเองนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับที่ บ้านดอยเทวานิมิตแห่งนี้นะครับที่ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายนี่นะครับใกล้ๆกับวัดนี้นะครับนอกจากท่านจะ ได้มา ไหว้พระ ที่นี่แล้วนะครับ ตรง ตีนดอยนะครับก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับเป็นห้องว่าหนองผำนะฮะหนองผำนี่ก็ถือว่าเป็นแบบ แหล่งน้ำ ธรรมชาตินะครับที่งดงามแห่งหนึ่งนะฮะเหมาะสำหรับการ ไปพักผ่อนหย่อนใจครับตกปลาออกกำลังกายนะครับรอบ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็ถือว่าจุดจุดนี้ก็เป็นอ่างแห่งหนึ่งนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของบ้าน ชุมชนแห่งนี้ได้นะครับติดติดกับวัดดอยเทวานิมิตแห่งนี้นะครับเราไปชมความงามกันดีกว่าครับ